สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ พบเจอกันเช่นเคยกับเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งนะครับ พบเจอกันเช่นเคยกับเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งนะครับ YouTube นะครับ หรือว่าใครติดตามทาง Facebook ก็ Facebook เสี่ยหนึ่งเรสซิ่งนะครับ ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็มีนะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์หกสาม เจ็ดหนึ่งเจ็ด ห้าสี่ห้าสี่ นะครับ ศูนย์หกสาม เจ็ดหนึ่งเจ็ด ห้าสี่ห้าสี่ นะครับ ศูนย์หกสาม เจ็ดหนึ่งเจ็ด ห้าสี่ห้าสี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ อยากเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนนะครับ อยากเห็นวัตถุวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนนะครับ รุ่นไหนนะครับ มีนะครับ มีแบ่งเราก็เอามาแบ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะเอาเหรียญอ่าเอาเอาเอาเหรียญเอาไอ้นี่นะครับ เอาลูกสะกดนะครับ รุ่นใหม่นะครับ ลูกสะกดมาให้เราได้ชมนะครับ ลูกสะกดนะครับ มาให้ได้พี่ๆทุกท่านนะครับ ได้ชมกันนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นงานไหว้ครูที่ผ่านมานะครับ วันนี้ผมก็จะเอาลูกสะกดนะครับ ลูกสะกดยกพานครูนะครับ นี่นะครับ เป็นลูกสะกดยกพานครูนะครับ นี่นะครับ เป็นยกพานครูนะครับ ใครที่ยกพานครูเนี่ยนะครับ ก็จะได้ลูกสะกดนะครับ นี่นะครับ ได้ลูกสะกดนะครับ บางท่านก็จะได้เหรียญสมิงเพชรกลับเนื้อปอกนะครับ สมิงเพชรกลับเนื้อปอกนะครับไปนะครับ แต่ลูกสะกดรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับ ยังไม่แกะนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ เป็นลูกสะกดเสือป่าแตกรุ่นแรกนะครับ ของหลวงพ่อไฉนนะครับ เป็นลูกสะกดเสือป่าแตกรุ่นแรกของหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับ ของหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอามาให้ดูกันใกล้ๆนะครับ ส่วนเหรียญเนื้อนี้นะครับ เนื้อนี้เป็นลูกสะกดนะครับ นี่นะครับ เป็นลูกสะกดนะครับ ลูกสะกดสวยๆนะครับ นี่นะครับ ตัวเนื้อนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ นี่เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ สร้างแค่เก้าสิบเก้าลูกนะครับ รุ่นนี้สร้างแค่เก้าสิบเก้าลูกนะครับ ตอกโค้ดเลขเก้าซ้ายขวานะครับ ตอกตอกโค้ดเลขเก้าซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ สวยๆ แล้วก็ตอกโค้ดเสือ นะครับต่อโค้ดเสือนะครับนี่นะครับ สวยๆนะครับเสือสองตัวสองหัว นะครับอยู่ในลูกนี้นะครับ ฉะนั้น อันนี้โชว์นะครับเป็นเสือป่าแตกนะครับเสือป่าแตกปิดตำนานเสือล่ามโซ่ก็คือปิดตำนานเสือป่าแตกแล้วนะครับที่วัดจะไม่สักแล้วนะครับเสือล่ามโซ่นะครับ ปิดตำนานไปแล้วนะครับนี่ นะครับถือว่าสวยนะครับสร้างเก้าสิบเก้านะครับรุ่นนี้แจกทานนะครับแอดมินนุนะครับเจ้ากรมกระทรวงเวทมนต์เนี่ยท่านได้ แจกคนร่วมงานนะครับหรือว่าแจก เป็นบางท่านนะครับแจกเป็นบางท่านนะครับไม่ได้ไม่ได้แจกทุกท่านนะครับทำมาไว้แจกทานเป็นบางท่านนะครับ ผู้ที่ ร่วมถวายอะไรต่างๆนะครับท่านก็จะแจกนะครับ ด้านในนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ นี่นะครับแล้วก็ นี่ก็จะ อันนี้เป็นเนื้อนะอันนี้ลุ้นเนื้อนะครับไม่รู้เนื้ออะไรนะครับด้านในนะครับลุ้นเนื้อ ทั้งหมดเป็นลุ้นเนื้อนะครับไม่รู้เนื้ออะไรนะครับเป็น ลูกสะกดยกพานครูนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ส่วนสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์นะครับนี่คือสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์แผ่นเล็ก นะครับแผ่นเล็กนะครับนี่นะครับสติกเกอร์ติดมอไซค์นะครับสวยๆ นะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ น้ำหอม นะครับน้ำหอมมหาเสน่ห์ นะครับน้ำหอมเสน่ห์นะครับนี่นะครับ หมดแล้วนะครับที่วัดไม่มีบูชาแล้วนะครับเหลือสองขวดสุดท้ายแล้ว นะครับนี่นะครับเหลือสองขวดสุดท้ายน้ำหอมมหาเสน่ห์ นะครับไม่ธรรมดาของหลวงพ่อปลุกเสกปลุกเสกเองหลวงพ่อจัดสร้างเองด้วย นะครับสำหรับน้ำหอม นะครับหายากนะครับนี่นะครับฉีดแล้วมีเสน่ห์ นะครับบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะครับน้ำหอม นะครับกลิ่นนี้ก็ ดีนักแลนะครับชายเห็นชายรักหญิงเห็นหญิงรักนะครับสำหรับน้ำหอมหลวงพ่อนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นชานหมาก นะครับ ชานหมากงานไหว้ครูนะครับนี่นะครับชานหมากงานไหว้ครู พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับนี่นะครับ แล้วก็จะนี่ก็จะเป็นตะกรุด นะครับตะกรุดแจกทีมงานสตาฟนะครับตะกรุดแจกทีมงานสตาฟ นะครับนี่นะครับตะกรุดแจกทีมงานสตาฟสร้างแค่ร้อยแปดดอกนะครับตะกรุดนะครับ นี่นะครับสร้างแค่ร้อยแปดดอก นะครับตะกรุด นะครับนี่ ด้านในนะครับ หลวงพ่อจัดทำเองด้วยนะครับตะกรุด นะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ใครเข้ามาติดตามก็ขอให้ทุกท่านรวยๆนะครับขอบคุณครับ